สวัสดีนะคะทุกคนตอนนี้อุ้ย <laughs> ตกใจ ตอนนี้ก็มาอยู่กับจูนนะคะ จูนคนเดียววันนี้บอกเลยว่าจะมาทำคลิปแกล้งแกล้งจริงๆ คือวันนี้จูนตื่นอาบน้ำใช่ไหมคะทุกคนแล้วก่อนอุ้ยพูดไม่รู้เรื่องก่อนที่จูนจะอาบน้ำอ่ะคือจูนไปชนพี่มินตอนที่จูนลุก รู้ไหมเกิดอะไรขึ้นถ้าจะมาชนเขาทำไมเขานอนอยู่ของเขาดีๆเฮ้ยก็เถอะแบบบ่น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 นู่นนี่นั่นอะไรนะคะ แล้วตอนนี้เขายังไม่ตื่นค่ะทุกคนแผนแกล้งของจูนนะคะ ก็คือจูนจะทำยังไงก็ได้ให้พี่มินตื่น ปลุกเขาโดยไม่ใช้วิธี เธอตื่นสินู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ไม่เอาค่ะ จูนจะใช้วิธีอื่นแบบทำของตกบ้าง เก็บห้องเก็บห้องดีกว่า วันนี้นะคะ จูนจะเก็บห้องคอยดูจะเดินเข้าไปเก็บเลยเขายังไม่ตื่น เป็นเวลา บ่ายโมงครึ่งแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวมาดูว่าจูนจะแกล้งสำเร็จไหมแล้วก็พี่มินจะตื่นไหมแต่จูนคิดว่าวันนี้เขาน่าจะไม่ด่าจูนเพราะมันบ่ายโมงแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวไปในห้องกันนะคะ ทุกคนว่าตอนนี้ สถานการณ์เป็นยังไงบ้างนะคะ <laughs> รักกันแล้วงอนกันแล้ว แกล้งกันหน่อยนะคะ วันนี้เอาให้เข็ดเอาให้เข็ดเอาให้ไม่กล้าตื่นแบบสายอีกเลยโอเคปะโอเคปะไป
ทำอะไรให้มันเบาๆได้ไหม
อะไรอ่ะก็ควรจะเก็บห้อง กวาดห้อง เก็บข้าวเก็บของ เร็ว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  เร็ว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  ไปนอนบนเตียงนะโลมาไปนอนอยู่บนเตียงนะ เก็บของก่อน อุ้ยปิดประตูก่อน
เป็นบ้าอะไรเนี่ย
อะไรล่ะจะเก็บ
เก็บของทำไมต้องเสียงดังด้วย
มันตกอ่ะ
โอ้โห
เก็บข้าวเก็บของ
โอ๊ย
อะไรเหรอควรจะเก็บของ
โอ้โห จะนอนก็ไม่ได้น เพิ่งได้นอนเมื่อเช้าเนี่ย
แล้วตอนนี้มันกี่โมง
ไม่รู้
ดูเวลาดูเวลาดู
ไม่รู้ โอ๊ย
มาดู แน่ใจดู แล้วแต่ ก็จะเก็บของ อย่ามากวนด้วย นอนก็นอนไป อะไรล่ะขอจะปัดที่นอน
โอ้ อะไร ปัดเราไปด้วยเลยไหม โอ้ย ขี้ฝุ่นมันตัวใหญ่ขนาดนั้นเลยไง ฮะ โอ้ยน้อยมันไม่ได้นอน โจร
อะไรล่ะขอจะปัดที่นอน เอาดิต่อยอ่ะเอาดิโอ้ย โอ้ยเจ็บ โอ้ยเหนื่อย ตื่นยัง ฮะ ยังไม่ตื่นเหรอ จะได้เก็บที่นอนต่อ
โอ้ยไอเลยเนี่ย
ตื่นยัง
โอ้โห หลับไม่ลงแล้ว
เย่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  ในที่สุดนี้ก็ตื่นแล้ว ดีใจอ่ะ ดีใจอ่ะ ดีใจอ่ะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหนื่อย บอกเลยว่าเหนื่อยนะคะทุกคนก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะการปลุกพี่มินแบบไม่ธรรมดานะคะก็สำเร็จนะคะตอนนี้พี่มินก็ตื่นแล้วนะคะนี่ อ้าว <laughs> หลับต่อคืออะไรอ่ะ โอเคนะคะทุกคนคลิปนี้นะคะก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนใครที่อยากจะไปปลุกแฟนตัวเองนะคะสำหรับใครที่แฟนตัวเองตื่นยากๆแบบแฟนจูนนะคะก็ไปใช้ได้นะคะทุกคนเนี่ยมันจะโมโหแบบนี้พอมันโมโหเสร็จปุ๊บมันก็จะรู้สึกว่าไม่นอนแล้วไม่นอนแล้วอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จูนด้วยแล้วกันนะคะวันนี้จูนขอไปอาบน้ำใหม่ก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้เหงื่อเต็มตัวเลยนะคะทุกคนโอเคไปแล้วบ๊ายบาย